แสดงชุดศรีวิชยินถิ่นใต้ เป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อของศาสนาพุทธและพราหมณ์ แต่ครั้งอดีต สอดแทรกกลิ่นอายของดนตรีขิมสำเนียงใต้นะครับ ผ่านการบรรเลงบทเพลงยะวา รำตุมปัง และระนาดประชันนะครับ ทุกการแสดงล้วนมีความโดดเด่น เพลงเชิดต่อตัวด้วยนะครับ จากนี้ก็จะเข้าสู่การแสดงชุดที่สองศรีวิชยินถิ่นใต้นะครับ
The second part is Sri Vichayin of Southern. This show reflects the beliefs of Buddhism and Brahmin. This show is a mix of Southern accent dulcimer music, Yawa song, Tumpang dance, and the xylophone song, เชิดต่อตัว Please give a loud applause for Sri Vichayin of Southern.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ